สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังปกป้องคุณจากอะไรนะคะ เราจะ random กันในหัวข้อนี้นะคะ มาดูพลังงานของคุณนะคะ ตรงฟังต่อไม่ตรงเลื่อนผ่านได้ ฟังเป็นการ guideline นะคะ ฟังเป็นเรื่องเล่าเท่านั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังปกป้องคุณจากอะไร ใบแรกนะคะ พลังงานของคุณเป็น King of Swords นะคะ เป็นพลังงานของคนที่ชัดเจนเด็ดเดี่ยวนะคะ เด็ดขาด แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณทรงพลัง แล้วก็มีความเป็น เอกลักษณ์นะคะ อัตลักษณ์ในตัวเองเนี่ยสูงมากนะคะ คุณจะเป็นคนที่เป็นตัวของตัวเอง ถ้าไม่เป็นเนี่ยคุณจะอึดอัด เพราะฉะนั้นคุณจึงเป็นคนที่อะไรชอบบอกชอบอะไรไม่ชอบบอกว่าไม่ชอบนะคะ แต่จะเป็นการบอกด้วยท่าทีที่มีวิธีการมี step นะ ไม่ใช่แบบขวานผ่าซากไม่ใช่นะคะ คุณเป็นคนที่ฝึกฝนตนเองพัฒนาภายในนะคะ ฝึกความแข็งแกร่งนะคะ แล้วก็เจอเรื่องราวมากมายนะคะ มาเยอะเนาะ King of Swords นะคะ วีรู้สึกว่าคุณเลยเป็นคนที่มีขอบเขตนะคะ มี boundary ไม่ใช่พวกแบบ people pleaser นะคะ หรือถ้าคุณจะทำอะไรเนี่ย คุณจะเช็คพลังงานข้างในคุณว่าคุณทำไปเพื่ออะไร เป็นคนที่ตรงไปตรงมากับภายในตัวเองนะคะ และใบที่2 The Wheel of Fortune พลังของคนที่มีเซนส์สัญชาตญาณค่ะ คุณเป็นคนที่ ผ่านอะไรมาเยอะมากๆ โดยเฉพาะเรื่องของชีวิตนะ อาจจะเคย ดูแลผู้ป่วยนะคะ แล้วเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ย อยู่กับชีวิตของมนุษย์มาเยอะนะคะ หรือน้องหมาน้องแมวเจ็บป่วยอะไรเงี้ย คุณจะเห็นการจากไปของผู้คนนะคะ แล้วก็มีความแข็งแกร่งที่เข้าใจ แล้วก็ เป็นคนไม่กลัวเรื่องความตาย เพราะคุณเชื่อว่ายังไงทุกคนก็ต้องตายอะไรเงี้ย เป็นคนที่เตรียมตัวเองและเตรียมใจมา หนักพอสมควรเลยนะ เป็นประเภทจำพวกคนที่ เข้าสู่ทางธรรมแล้วทะลุทางธรรมไปแล้วอ่ะ มันเข้าไปสู่ชีวิตแล้วอ่ะนะ เพราะฉะนั้นแค่ความดีเนี่ยเอาคนแรนดอมนี้ไม่อยู่นะคะ ต้องเป็นความดีที่บนฐานของชีวิตจริงด้วยนะคะ ไม่ใช่ทำดีอย่างเดียวเพราะคิดแต่ว่าจะต้องขึ้นสวรรค์หรือได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ คุณทำเพราะว่านี่คือชีวิต คุณทำเพราะว่า มันได้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนที่คิดง่ายๆไม่ซับซ้อนเนาะ The Wheel of Fortune แล้วก็เป็นคนที่มีดวงแข็ง เป็นคนดวงแข็งเลยนะ ฆ่ายากนะ ฆ่าได้แต่หยามไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เป็นคนแนวแบบมีความแข็งแกร่งในพลังงาน แล้วก็หนักแน่นมากๆนะคะ Wheel of Fortune ขึ้นเป็นสีทอง วีไม่ค่อยเจอนะ แล้วมันขึ้นที่คุณแสดงว่า คุณนี่ร่างทองมาแล้วนะคะ ฝึกฝนตัวเองมาหนักแล้วนะ เพราะฉะนั้น นั่งคุยกันชิวๆเลยกับปัญหาแบบตบบ่า เขาเรียกนะ ตบบ่าแล้วรู้ ตบไหล่แล้วรู้กันอะไรสักอย่าง คือแบบ แค่พยักหน้าก็คือเข้าใจแล้วอะไรเงี้ย ไม่ต้องเว่าไหลยายห้างเลยนะ พลังงานของคุณนะคะ และใบที่3 1เหรียญ คุณเป็นคนจิตวิญญาณโอโซนะ มีของเก่านะคะ สะสมมาสูงมากนะคะ มีตั้งแต่อดีตชาติหรือว่า เราไม่สามารถรู้ได้จริงๆนะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ คุณ มีองค์ความรู้ดั้งเดิมในตัวเองอะสูงมากเลยนะ แล้วก็เป็นคนที่รักใน กลิ่นอายของยุค 90 นะคะ อะไรที่มันเป็น เก่าๆแต่มีความหมายมีคุณค่าอะไรอย่างเงี้ย วีรู้สึกว่าคุณเก็บแต้มคุณรับหมด แล้วก็คุณ เห็นทุกอย่างที่ เป็นชีวิตอะมีคุณค่ามากจริงๆนะคะ พลังงานของคุณคือดีมากแข็งแกร่ง แล้วก็กำลังทำโอกาสที่ดีให้กับตัวเองอยู่ แล้วก็กำลังรอคอยโอกาสที่ดีที่ตัวเองทำอยู่ด้วยนะ เป็นพลังของคนที่รอได้ แต่การรอของคุณทรงพลังมากนะคะ นี่คือพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอแรนดอมในวันนี้นะคะ ทีนี้เราจะมาดูว่าแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังปกป้องคุณจากอะไรนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังปกป้องคุณจากอะไร ทำไมขนลุกจัง ทำแรนดอมวันนี้ทำไมวันนี้ขนลุกมากเลยอะโอเค ขอดูหน่อยค่ะ 9 ดาบนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังปกป้องคุณจากอะไร วีรู้สึกว่าคุณน่าจะถูกรบกวนทางด้านการนอนนะคะ อาจจะนอนดึกหรือว่านอนไม่เป็นเวลาอะไรอย่างนี้ได้ ทั้งๆที่คุณเคยเป็นคนนอนเป็นเวลานะคะ เรื่องพวกนี้ไม่เคยมีปัญหากับคุณ แต่ช่วงนี้อาจจะมีปัญหา เนื่องด้วยมีหลายเรื่องให้คุณต้องคิดแล้วก็ต้องแยกแยะนะคะ มีเรื่องราวจู่โจมคุณเยอะมาก แต่วีจะบอกไว้ว่าทุกๆการหลับนอนทุกๆอย่างที่คุณเจอเนี่ย เบื้องบนนะคะ ปกป้องคุณ และสิ่งที่ให้คุณได้ฝัน ให้คุณได้อะไรเงี้ย วีแนะนำให้จดนะ เพราะมันจะสามารถนะคะ เอามาตีแล้วก็ เป็นเรื่องราวบางความฝันนะ เบื้องบนก็เป็นคนให้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้ววีจะบอกวิธีแยกความฝันว่าถ้าในความฝันน่ะคุณกลัวแสดงว่าฝันนั้นมาจากมารซาตาน แต่ถ้าในฝันนั้นคุณกล้าหาญและกล้าเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆ แสดงว่ามาจากพระเจ้านะคะ ทีนี้นะคะก็อะไรที่ทำให้คุณกลัวคุณตัดออกได้เลย นั่นไม่ได้มาจากเบื้องบน แต่ถ้าเป็นความฝันที่ ทำให้คุณกล้าหาญกล้าเผชิญหน้ากล้ามองกล้าดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กล้าวิเคราะห์แยกแยะอะไรอย่างเงี้ยฝันเนี่ยมาจากพระเจ้านะคะก็ให้คุณละเมียดละไมคิดมันและนำมันมาใช้ประกอบกับชีวิตของคุณนะคะแต่ถ้านอกนั้นก็ไม่ต้องไปสนใจนะอย่ารู้สึกว่าเอ้ยฉันฝันร้ายมันจะเกิดอะไรขึ้นกับฉันคุณต้องปัดไม่รับนะคะนี่คือสิ่งที่เบื้องบนกำลังปกป้องคุณนะคะเพราะมารซาตานกำลังเล่นคุณทางด้านพลังงานนะคะทางด้านจินตนาการทางด้านความกลัวนะคะเพราะเขาเล่นทาง กายภาพของคุณไม่ได้หรือเล่นแบบตรงไปตรงมาไม่ได้เขาใช้ใครมาแล้วก็ไม่มีผลกับคุณแล้วเขาไปครอบงำความคิดของศัตรูของคุณมากระทบคุณอะไรเงี้ยแต่คุณก็ไม่โต้ตอบคุณยังคงสง่างามนิ่งแล้วก็ยังอยู่ในเส้นทางของคุณได้เพราะฉะนั้นมันหาเส้นทางทำอะไรคุณไม่ได้แล้วนอกจากมาทางนี้นะคะและคุณจำเป็นเหลือเกินที่ต้องยินสารวันนี้ด้วยนะคะเพื่อปกป้องจิตวิญญาณของคุณนะคะก้าวดาบขึ้น และต่อไป Strength เห็นไหมคุณเป็นคนเก่งนะคะ Strength the Death และไพ่ใต้สำรับเป็น The Empress นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังปกป้องคุณจากอะไรนะคะวีบอกเลยว่าปกป้องจากคุณไสยมนต์ดำนะคะหรือพลังงานลบทุกอย่างนะคะที่เป็นมวลพลังงานก็ตามนะคุณกำลังถูก protect และถูกปกป้องป้องกันนะคะแล้วก็ มีคนเก่งๆนะคะกำลังถูกส่งมาเพื่อเป็น backup ให้กับคุณนะคะคุณจะมีเพื่อนที่เก่งทางด้านจิตวิญญาณคุณจะมีคนที่ fighter นะคะแล้วก็ถูกฝึกมา ผ่านด่านมาแล้วก็คือจะไม่มาอิจฉาริษยาแต่จะส่งเสริมซึ่งกันและกันไม่ทับต่อให้ยืนอยู่บนเส้นทางเดียวกันก็ไม่ตีกันแต่กลับเสริมกันกลับอยู่ร่วมกันแล้วเกิดผลมากกว่าเดิมนะคะนี่คือสิ่งที่เบื้องบนกำลังปกป้องคุณเพราะฉะนั้นให้คุณจงเปิดใจของคุณและมองผ่านความจริงค่ะ The Empress นะคะและคุณก็กำลังจะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำจุนจากผู้ใหญ่นะคะที่มีลักษณะเป็นผู้หญิงนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังส่งคนคนนี้มาปกป้องคุณจาก บททดสอบนะคะที่จะเข้ามาเช่นอาจจะเป็นบททดสอบการเงินนะคะบททดสอบความสัมพันธ์นะคะคุณจะมี ครูอาจารย์นะคะหรือว่ามีคนที่เขาชำนาญนะคะในเรื่องเหล่านี้ให้คำปรึกษาคุณนะคะและนี่คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นข้อความนะคะเลข Angel Number นะคะหรือเป็นการ guideline ต่างๆจาก Random ไพ่นะคะหรือจากคลิปนะคะในการพัฒนาตนพอดแคสต์อะไรแบบนี้ทุกอย่างถูกส่งตรงมาถึงคุณนะคะอย่างถูกที่ถูกเวลาและถูกคนด้วยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เคยนะคะส่งบททดสอบที่คุณไม่สามารถผ่านได้เข้ามาและเมื่อไหร่เมื่อใดที่คุณได้แตะมันให้คุณรู้ไว้เลยนะคะว่าคุณจะผ่านทุกด่านได้เพราะคุณถูกปกป้องจากเบื้องบนคุณเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณเป็นดั่งแก้วตาดวงใจที่เบื้องบนนะคะจัดสรรและก็จัดเตรียมไม่ว่าคุณจะ บกพร่องทางด้านไหนพ่อแม่ครอบครัวพี่น้องการเงินผู้คนไม่ยอมรับไม่ว่าคุณจะผ่าน อะไรที่ไม่เป็นต้นทุนของชีวิตเท่าคนอื่นแต่วีจะบอกว่าคุณมีต้นทุนชีวิตที่สูงมากคือมีเบื้องบนมีจักรวาลนะคะเป็นลมใต้ปีกเป็นคลื่นใต้น้ำของคุณค่ะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังปกป้องคุณจากทุกทิศทางจริงๆนะคะสิ่งที่คุณกำลังจะได้เจอก็คือความอุดมสมบูรณ์การเติบโตสิ่งเก่าๆกำลังจบนะคะสิ่งใหม่ๆก็กำลังกำเนิดเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณต้องเชื่อและก็ไว้วางใจค่ะโอเคนะคะเรามาดู Number of God นะคะสำหรับนี้สามารถสั่งซื้อได้นะคะราคา 1,111 บาทนะคะมีเปิดไพ่ฟรี15 นาทีนะคะแล้วก็มีถุงผ้าให้นะถุงผ้าสามารถใส่ได้ทั้งกล่องเลยนะคะแต่อันนี้วีใส่แค่ไพ่เนาะไพ่95 ใบนะคะทุกคนเป็นเลข Number Angel นะคะเป็นพลังงานจาก God นะคะจากเบื้องบนส่งตรงถึงคุณนะคะจะเป็นเลขแบบนี้ แล้วด้านหลังไพ่จะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคนสามารถเอาไป หนุนใจนะคะไปเปิดหนุนใจคนรอบตัวนะคะยิ่งสายสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยเปิดแล้วจะปังมากนะคะตัวเลขก็ทัชใจแล้วก็ถูกเซนส์วี Channel นะคะวีเชื่อมแบบ ใบต่อใบให้เลยนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นก็ตั้งใจทำมากๆนะคะฝากอุดหนุนด้วยนะอ่ะขอดูให้คุณ3ใบ3 4 5 6บอกว่ายิ่งแจกจ่ายยิ่งมั่งคั่งยิ่งให้ยิ่งได้รับนะคะ เลิศ นะและ6677ในสวรรค์เป็นอย่างไรก็ให้เป็นอย่างนั้นในแผ่นดินโลก นะคะ อีกหนึ่งใบค่ะ 0174 นะคะ บอกว่าถ้าพระเจ้าอยู่ข้างคุณจะมีอะไรมาต้านทานนะคะ โอ้โห วีรับรู้ถึงคนที่กำลังถูกปลุก แล้วก็พลังงานของคุณกำลังออร่านะคะ เสน่ห์กำลังฟุ้งเลยนะคะ แล้วเป็นเสน่ห์ที่ดีนะคะ ไม่ใช่เสน่ห์แบบเซ็ก เสน่ห์ด้านเซ็กไม่ใช่ แต่มันเป็นเสน่ห์ของความดี การ ทำความดีที่ออกผ่านหน้าตาออกผ่านท่าทางของคุณ ต่อนะคะทุกคน ขอจับข้อพระคัมภีร์ให้กับคุณหน่อยนะคะ ว่าจะได้ข้อไหน ในสดุดีบทที่ 46 ข้อ 5 นะคะ พระวจนะตรัสว่าพระเจ้าสถิตท่ามกลางเธอ เธอจะไม่หวั่นไหวนะคะ พลังของข้อนี้นะคะ ก็คือความมั่นคงที่แท้จริงไม่ได้มาจากโลก แต่มาจากเบื้องบนนะคะ ก็ เบื้องบนหนุนนำคุณอยู่ คุณไม่ได้ชนะโดยตัวของคุณเองเพียวๆนะคะ แต่ถ้ายิ่งคุณแบบมีประสิทธิภาพในการอยู่ผู้เดียวได้ แล้วคุณยังพึ่งพาเบื้องบนน่ะ วีบอกได้เลยว่าแบบมันเป็นพลังงานที่หายากมากๆ แล้วมันเกิดขึ้นในคุณ มันเป็นพลังงานของคนที่ถ่อมตนได้ เพราะคนที่แบบเก่งเอาแต่ตัวเองรอด แล้วก็ชั้นที่1อะไรเงี้ย คนเหล่านี้อาจจะหลง แล้วก็เผลอที่จะอีโก้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นยิ่งเราพึ่งพาเบื้องบน แล้วเราก็ยิ่งฝึกศักยภาพตัวเองเนี่ย ก็จะยิ่งทำให้เราอ่ะเป็นคนที่เป็นของเบื้องบนจริงๆ แล้วก็ศักยภาพแท้จริงๆอะไรเงี้ย ไม่อยากจะบอกว่าเหนือชั้นนะ มันจะเกินไป ก็นั่นแหละนะคะ ก็ขอบคุณพลังของทุกคนที่ผ่านเข้ามาในแรนดอมนี้ ขอบคุณการกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ ขอบคุณที่ทุกคนเคียงข้างวีด้วยนะ อย่าลืมนะคะทุกคนวียังมีรับให้คำปรึกษานะคะ แล้วก็มีพี่ไพ่เนาะที่ ยังจำหน่ายอยู่นะคะ แล้วก็ มีอะไรอีกอะยาหม่องนะคะ ก็ยังสามารถอุดหนุนได้นะคะ วันนี้ก็ครบถ้วนแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อ วีจะพูดว่าพูดติดๆขัดๆ ช่วงนี้พูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ ถ้ายังไงก็ขออภัยพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้วีด้วยเด้อนะ พยายามที่จะ คัมดาวตัวเองอยู่นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ